สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายครับหรือว่าสิบหมื่นครับวันนี้ครับเราจะมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่เป็นแบบว่าอยู่ในช่อง My Mate Nate มานานมีพักหนึ่งที่เขาหายจากช่อง My Mate Nate ก็นั่นแหละ เราวันนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญคือ ที ที Enjoy ครับหรือ
จี จี
ที จีโอเค
ไม่ใช่ทีโอ้โห
ที จี
จี
จี จี Enjoy ครับหรือว่าพี่ก๊อฟของเรานั่นเอง
เออ สวัสดีครับ จี เอ็น Joy ครับ
วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์แบบว่าจริงจังเลยเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่พวกผมกับพี่เนทและทีมงานได้ไปเอเวอเรสต์แล้วมันเป็นช่วงเอาพูดง่ายเลยเป็นช่วงที่พี่ก๊อฟออกจากทีม มันเป็นเพราะเหตุผลอะไรครับพี่ก๊อฟ
ก็คือช่วงนั้นนะครับคือผมก็ไปตามทำความฝัน
อ่า อ่าความฝัน
คืออยากจะอยู่จ่าฝูงบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากติดที่สี่
อ่า อ๋อเอาไม่ ไม่ไม่เอาแมนยูไม่เอาแมนยูอันนี้จริงจังจริงจังโอเคโอเคโอเคได้
ไม่ใช่ ไม่ไม่ ไม่จริงจังเหรอจริงจังเหรอ ไม่มีอะไรมันก็รู้มันมันเป็นแค่ความรู้สึกช่วงหนึ่งที่แบบว่ามันรู้สึกอิ่ม
อ่า รู้สึกอิ่มอ่า
เออเหมือนแบบถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนแก้วน้ำ
อ่าเข้าใจ
น้ำมันก็เริ่มเติมมาเรื่อยๆจนแบบจนแบบมันเต็ม
อ่า อ่า
พอมันเต็มแล้วมันก็แบบล้นออกมา
ใช่
ซึ่งผมมองว่าซึ่งถ้าเรายังทำงานอยู่อย่างเงี้ยมันมันได้มันไม่เต็มที่
อ่า มันไม่เต็มที่
ใช่ก็เลยแบบว่าเหมือนแบบไปลาพักร้อน
ผมพูดง่ายๆคืออย่างพี่ก๊อฟแบบว่า พอเรามาทำงานปุ๊บพอมันไม่เต็มที่กับงานปุ๊บเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวถ่วงบ้างหรืออาจจะแบบว่ามันไม่เต็มที่กับงานเลยเราอยากว่าออกไปแบบว่า ไปรู้สึกอะไรใหม่ๆ
ใช่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นได้ประมาณนั้นได้ใช่ที่นายพูดอะถูกต้องเลย
อ่า ในช่วงที่นั้นอ่ะที่มีการเหตุการณ์โพสต์ที่ว่าพี่ก๊อฟออกจากทีมพวกผมอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์พวกผมยังอยู่บนยอดเขาผมไม่รู้ด้วยว่า พี่ก๊อฟออกจากทีมนะอยู่ดีปุ๊บแกปุ๊บเลยตอนนั้นผมก็รู้สึกเสียใจนะแต่เรายังอยู่บนยอดเขาอยู่ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่ก๊อฟเลยนะแล้วตอนที่พี่ก๊อฟเข้ามาผมก็ยังยังซ้อมมวยอยู่ยังไม่ได้เจอแกอันนี้เพิ่งมาเจอแกอยู่ประมาณ สามสี่ วันอันนี้ผมเลยมาถ่ายคลิปเลยว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงทำไมถึงออกไปหรืออย่างนั้นแล้วออกไปพี่ก๊อฟทำอะไรบ้างที่ออกไป
เอาเอาจริงๆเลยอะคือ
อ่า
อย่างอย่างอย่างพอแบบว่าออกไปอ่ะสักประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์แรกอ่ะ
อ่า
มันรู้สึกว่ามันมีเวลาให้ตัวเองเว้ย
อ่า
มันแบบว่าเราเรา
เวลาเราเยอะเวลาเราอะไรอ่ะ
เออ เราอยากจะทำอะไรเราอยากอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อ่า
มันมันรู้สึกจะบอกว่ารู้สึกดีไหมมันก็โอเคอยู่นะ
อ่าอ่าตอน
มันมันก็มันก็ได้อยู่มันเหมือนให้เวลาตัวเองในสิ่งที่อยากจะทำอะไร
อ่า อยากจะคิดอยากสมองโล่งอย่างไรอ่ะ
เออไปท่องไปเที่ยวเออไปแบบว่าไปนอนทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยแบบสามสี่วันอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรมากอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ใช่
ในช่วงที่พี่ก๊อฟออกไปในอาทิตย์แรกสองอาทิตย์แรก
ใช่ เรียกว่าออกไปแบบไม่ได้ล่ำลา
ไม่ได้ล่ำลายังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรเลย
ใช่ ไม่ได้บอกอะไร
เพราะว่าทุกคนถ้าเกิดใครจะออกจากทีมงานพี่เนทมีพี่เนทเขาจะมีใบล่ำลาใช่แต่ตอนนั้นคือแบบว่าออกแบบกระทันหันมากหรือว่าเป็นช่วงที่คนคิดคนเดียวอ่ะมันสามารถคิดอะไรได้เรื่อยเปื่อยมากใช่ที่ยังไม่มีใครปรึกษาเรียกว่า
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
เอ้ยเราเหมือนหลายๆอย่างแต่เราก็นั้นไม่ได้ปุ๊บแล้วก็
ถ้าถ้าเป็นหนังจีนมันก็เหมือนแบบธาตุไฟเข้าแทรก
อ่าทายไฟกาแฟคือ
เออแบบธาตุไฟเข้าแทรกไปแล้วระเบิดระเบิดเออ
เออ ไปแล้วระเบิดใช่แล้วก็
เฮ้ยแต่จะบอกว่าผมไม่ได้ทะเลาะกับใครนะเว้ย
เออไอ้ไอ้บอกก่อนนะ
ผมไม่ได้มีไม่ได้มีทะเลาะไม่มีอะไรกับใครนะ
เฮ้ย มีเรื่องกับใครมีปัญหาใคร
เออไม่มี
โดนไล่ออกเรื่องอะไรอันนี้ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีทะเลาะกับใครเลยแต่แค่ว่าเราความรู้สึกในตัวเรา
ใช่ ใช่
เราแบบว่าเราอยากออกไปใช้ชีวิตอยากออกไปไปดูอะไรใหม่ๆปุ๊บอย่างนั้นก็
ใช่ ใช่
พี่ไม่มีการทะเลาะกับผมไม่มีการทะเลาะพี่ชาร์ปไม่มีการอะไรคือ
ไม่มี ไม่มี
แล้วพี่เนทไม่ได้ไล่ออกด้วยคือว่าเขาเขาอยากออกไปเองใช่แล้วก็
เออ ใช่ ใช่
ออกไปกี่เดือนประมาณกี่เดือน ในระยะเวลา ใช่
ธันวามกรากุมภามีนาเอาเต็มเต็มสี่เดือน
สี่เดือนเต็ม
เออสี่เดือน
แล้ว
สี่เดือน
แล้วมีมีแบบว่ามีมีความคิดถึงไหมว่าเอ้ย
โอ้โห
กูอ่าอันนี้อันนี้ในตัวผมนะเฮ้ย
เออ เออ
กูไม่น่าเดินออกมาเลยในช่วงหนึ่งมีมีความคิดไหม
เออ มี
มีความคิดไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องนาน
ไม่นานเลย
ไม่เออ อย่างที่บอกอะอาทิตย์สองอาทิตย์แรกอะมันรู้สึกว่ามันมันได้ชาร์จอะไรให้ให้ตัวเองเออเหมือนแบบ
อ่า มันได้ชาร์จเหมือน ชาร์จพลังเต็มปักอ่ะ
คือแบบ เคยแบบตื่นตื่นเช้ามาเล่นเกมทั้งวันป่ะ
อ่า
นั่งแบบนั่งกดเกมยันแบบยันดึกยันอะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่าเฮ้ยงานเราก็ไม่ได้เสียไม่อะไรมันมันรู้สึกช้าแต่พอมัน
อ่า อ่าใช่ อ่า
สองอาทิตย์ผมให้แค่สองอาทิตย์
อ่า
อาทิตย์ที่สาม
อ่า
เหงา
เหงาอ่ะ
โคตรเหงา
อ่า
เหงาแบบตื่นมาแบบปกติปกติแล้วอ่ะอันนี้ไม่มีใครรู้
อ่า
ผมผมทำงานกับเนทมาประมาณสามปีอ่ะ
อ่าใช่
ผมไม่เคยสาย
อ่าอันนี้พูดเรื่องก่อนคือ
ไม่เคยสักวัน
พี่ก๊อฟอ่ะจะเป็นคนแรกที่มาในมาทำงานเลยเพราะว่า
ใช่
ไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งพี่ก๊อฟถึงสตูแล้วเพราะว่า
ใช่
พี่ก๊อฟอยู่ไกล
เออ
จากออฟฟิศมานี่นะประมาณห้าสิบโลไหม
หกสิบ
ไปกลับร้อยร้อยยี่อ่าไปกลับร้อยยี่สิบคือพี่ก๊อฟแกจะมาแบบวนเวียนวนเวียนวนเวียนเงี้ยตลอดแล้วเลยแล้วคราวนี้เราไม่ต้องมาแล้ว
ร้อยยี่สิบอ่ะ <laughs> ใช่ ใช่
รู้สึกคิดถึงทีมงานอันหนึ่งคือ
เหงา
รู้สึกเหงา
เออ
คิดถึงทีมงานแล้วรู้สึกอะไรบ้าง
จริงๆแล้วอ่ะคือคือเหงาอันดับแรกคือผมมาเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วประมาณหกโมงของทุกวันอ่ะผมผมจะตื่นมาแล้วไม่ว่าจะนอนดึกแค่ไหนประมาณหกโมงเนี่ยจะตื่นแล้ว
อ่า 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 อ่า
พอตื่นมาปกติแล้วตื่นมาใช่ป่ะเราก็จะอาบน้ำแล้วเราก็ขับรถมาทำงานแต่พอไม่แบบตื่นมาแล้วแบบ
อ่า อ่า อ่าใช่
กูตื่นมาทำไมวะ
อ่า
กินกาแฟแก้วนึง เอ้าไม่ได้ไปไหนนี่หว่า
ว่างว่างว่างเลยใช่ว่าง
ว่างว่างแล้วแบบแล้วเหงา
เหงาอ่ะ
เออเหงาแล้วก็ที่แบบคิดถึงที่สุดเลยอ่ะคือ
อ่า
ก็มันก็จะมีคลิปต่อๆไปใช่ป่ะ
ใช่ใช่
คือของเรามันถ่ายคลิปสต็อกเอาไว้
อ่าใช่
อย่าเหมือนแบบถ่ายเล่นกับนายอย่างเงี้ย
อ่า
เออก็ดูช่องนายช่องเน็ตอะไรเงี้ยพอมันไปถึงวันที่แบบเปาะหมดหมด
มันก็สต็อก อ่าใช่ หมดเราปุ๊บ
แล้วมันไม่มีอยู่อ่ะบางทีเราก็ดูแบบเชี่ยถ้าเราอยู่ตรงนี้นะ
ไม่มีอ่ะ อ่าใช่ใช่ใช่
มันมันเราจะต้องเล่นแบบนี้เราต้องอะไรแบบนี้อ่ะเออ
เอาง่ายๆเลยคือ ไม่มีตัวโกง ตัวโกงไม่อยู่
เออ
ไม่มีใครแบบว่าไม่มีใครแบบว่าแกล้งเพื่อนเลยโอเคก็
เออ
นั้นสำหรับผมนะในในความคิดก็ ไม่มีพี่ก๊อฟอยู่ในช่วงในคลิปปุ๊บมันก็ว่าเอ้ยจังหวะนี้เราอาจจะแกล้งพี่ก๊อฟได้จังหวะนี้เราอาจจะปรึกษากับพี่ก๊อฟไปแกล้งคนนู้นได้คนนี้ได้แต่พอไม่มีมันก็เหงาเหมือนกันสำหรับตัวผมนะ
อืม
สำหรับตัวผมปุ๊บมันก็ขาดอะไรเพราะว่าตอนก่อนมีพี่เนท
ใช่
มีพี่บอยมีพี่ก๊อฟมีพี่ชาร์ปมีพี่เอ็มมีเพียวมีผมมีคือเจ็ดคนเนี่ยคือแบบว่ามันจะคนละสไตล์เลย
อืม อเวนเจอร์
ใช่ไหมนั่นคือ มันก็หลายๆอย่าง
เขา <laughs> เรียกทีมอเวนเจอร์
มาเริ่มทักหาพี่เนทตอนไหนที่ที่อยากจะเข้ามาใหม่
โอ้ ก็รอเขากลับมานะ
เรากลับมาใช่ไหม
รอกลับมาจากเอเวอเรสต์พอรู้ข่าวว่ากลับมาจากเอเวอเรสต์อย่างเงี้ยก็ก็มี
อ่า อ่า
say hello ไปแบบว่าเฮ้ยแบบ
อ่า เอ้ยอยากเข้ามาถ่ายคลิปอ่ะประมาณ
เออเป็นไงไม่ไม่ใช่ยัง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 เออคลิปเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแบบสนุกก็เลยก็เลยทักบอกเนยด้วยว่าเอ้ยถ้าถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบว่าเออผมไปถ่ายให้ได้นะ
ยังยังใช่ไหมอ่ะ อ่าอ่า อ่า อ่าเข้ามาเข้ามาเหงาใช่อ่ะปุ๊บ
เหงา เหงาเหงา
แล้ว
ใช่
แล้วคุยคุยกันยังไงบ้างที่จะเออแต่ผมบอกก่อนนะคือในแต่ก่อนที่พี่ก๊อฟทำงานอ่ะ
อืม
พี่ก๊อฟจะมีการตัดคลิปบ้างแล้วมีถ่ายคลิปบ้างอ่ะพี่ก๊อฟอาจจะแบบว่าเราสนุกกับคลิปไปแล้ว ไม่มี feel ตัดงานอ่ะประมาณนั้นเพราะว่าพี่ก๊อฟแกก็อายุเยอะแล้วเท่าไหร่ตอนนี้
เอ้ยไม่เยอะ
เยอะเยอะเยอะ
สามสิบหกครับ
โอ้เยอะแล้วสามสิบเยอะแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เฮ้ยไม่ไม่ไม่แต่แต่พี่สำสำหรับพี่ไม่เว้ย
อ่า อ่า
ไม่ไม่พี่ไม่ได้แบบเป็นคนประเภทแบบว่าเฮ้ยเหนื่อยแล้วพอมาตัดตัดคลิปแล้วแบบแม่งเหนื่อยแล้วไม่ไม่ไม่ของพี่ไม่คือพี่จะแบ่งเวลาได้แต่แค่แบบมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า
อ่า อ่าไม่อ่า อ่า
เปิดโปรแกรมมาแล้วแบบนั่งอย่างเงี้ย
อ่าอยู่ไม่อยากทำอะไรเลย
โคตรเบื่อเลยว่ะ
อ่าเบื่อใช่ไหม
เออโคตรเบื่อเลยเออ
ใช่ ก่อนที่จะผมจะต่อย
อืม
ก่อนที่ผมกลับมาในช่วงเวลาอยู่ประมาณสิบห้าวันพี่ก๊อฟเริ่มคุยกับพี่เนทแต่ผมไม่รู้ว่าคุยอะไร
อืม
ก็เริ่มเหมือนว่าจะเข้ามาทำงานใหม่
อืม
ใช่
เฮ้ยเอาเอาง่ายๆจุดแรกเลยที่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 ทักหาทุกคนเลยนะ
อ่าใช่
ที่แบบตอนตอนแรกก็
ที่เริ่มคุยที่เริ่มคุยแต่ก่อนพอ
เออตอนแรกไม่ค่อยได้คุย
พอพี่ก๊อฟบอกไปปุ๊บก็จะ หลักๆคือจะได้คุยกับไอ้เพียวแค่นั้น
ไม่เอเอ็ม
คุยไหมไม่ไอ้พี่เอ็มอ่ะคุยกับพี่เอ็ม
เพราะเอ็มเล่นเกมด้วยกัน
อ่าใช่อ่ะ
เล่นเกมในไอเพียวนี่แทบไม่ได้คุยเลยแต่ว่าที่มาคุยกับทุกคนเลยอ่ะเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยเกมกัน
ใช่ไม่ต้องคุยเลยใช่ไหม อ่า ใช่ติดโควิดติดโควิดรอบแรกโอมิครอนโอมิครอนอ่า
เออเราเราห่วงน้องๆเราก็ทักไปหาทักไปหาไลน์คนเลยว่าเฮ้ยเป็นยังไงอยากได้อะไรอยากให้พี่ช่วยอะไรอ่ะบอกได้นะอะไรอย่างนี้เลยเออ
อ่าใช่ อ่า อ่า ปึ๊บแล้วก็อันนั้นคือเริ่มคุยกับทุกคนเริ่มกลับมาคุยกับทุกคนปึ๊บ
ใช่ ใช่
แต่ไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้โกรธอะไรแต่แค่ว่า
ไม่ไม่
มันหลายๆอย่างเลยไม่ได้คุยกันเรื่องงานเรื่องอะไรด้วยแล้วก็แต่ก่อนที่จะไปรู้รายละเอียดเยอะกว่านี้นี่สปอนเซอร์หลักช่องโค้ชนาย
ใช่
บอก แมรี่ แมรี่
แมนลี่
มัน แมนรี่มั่นใจได้ทุกที่
ไม่มองอะไรมองอะไร
มองโฆษณา มองมองมองอย่าพูดผิดนี่ข้างในนี่มีนี่เลย
เออ
โฟมล้างหน้า
เออ
ครีมตอนเช้า
บอกบอกสโลแกนด้วย
ฮะ สโลแกนใช้ไปเถอะเดี๋ยวมันดีเอง เราอย่าพูดตามสคริปต์พูดตามสคริปต์ไม่ได้ ใช้ไปเถอะเดี๋ยวหนังหน้าดีเองใช่
เออ และอันนี้อ่ะอันน้ำเงินคืออะไร
นะ น้ำเงินนี่ครีมกลางคืนผมมีสโลแกนใหม่นะ
ฮะ เอาไหม
สโลแกนอะไร Manly มั่นใจได้ทุกที่เนี่ย
เออ
เฉยไม่ไม่ค่อยนะนี่ถึงถึงหน้าตาจะน่าเกลียดแต่หนังหน้าดีไว้ก่อนเออเป็นไงหน้าตาไม่ดีแต่หนังหน้าดีไว้ก่อนเออใช้
อ่ะ เออ
Manly ดีทุกอย่าง
มันเขาเขาเป็นลอลิง
เฮ้ยไม่ อ๋อรอลิงอ่ะ
ไม่ใช่รอเรือ
โอเคนี่แหละนี่ใครสนใจที่อยากจะสั่งซื้อหน้าตาดีๆนะก็
เออ ที่ไลน์แอด
LINE add Manly Shop ก็นี่เดี๋ยวมีรายละเอียดใต้คลิป
เออ สะกดยังไง Manly Shop สะกดยังไง
อย่าไปเยอะขนาดนั้นได้นะเราก็กลับมางั้นโอเค เดี๋ยวไปไปต่อดีกว่าไปต่อดีกว่าว่า
เออ
พี่ก๊อฟกลับมาทำไมเพราะว่านั่นแหละมีคนหลายมีคนหลายคนถามเข้ามาครับพี่เนทก็มีเข้ามาถามผมว่าเออ ก๊อฟพี่ก๊อฟติดต่อมาว่าเอ้ยผมอยากกลับมาทำงานแต่พี่เนทก็ยังมาปรึกษาผมว่าเอ้ยนาย
อืม อืม
เป็นไงบ้างสำหรับผมก็บอกว่ามันก็ได้เอาเอากลับมาเพราะมันก็หลายๆอย่างเพราะมาช่วยถ่ายคลิปมาช่วยอะไรมันก็ดีปุ๊บก็พี่เนทก็ปรึกษากับทีมงานทุกคนปุ๊บพี่ก๊อฟก็ได้กลับเข้ามาทำงานแต่จะมาทำงานในรูปแบบใหม่ไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเรามีถ่ายคลิปบ้างเรามีตัดคลิปช่วยๆกันเองพี่พี่พวกเราช่วยเองแต่ตอนนี้
อืม อืม ใช่ ใช่ เรามีเป็นทีมแล้ว
พี่เนท เราเป็นเพื่อ เราจ้างพี่เนทอ่ะยอมจ้างคนตัดต่อใหม่
เออ
ที่ไม่มีการแสดงไม่มีอะไรเลยให้ตัดต่อในช่องพี่เนทปุ๊บแล้วพวกเราอ่ะเหมือนผมทำช่องโค้ชนาย
เออ อืม
ผมก็ลงทุนใส่ช่องโค้ชนายแล้วก็ไปช่วยในช่องพี่เนทแบบอย่างนี้บ้างแล้วตอนนี้ก็มีพี่ก๊อฟที่เข้ามาทำ
อืม อืม ใช่
มีพี่ชาร์ปมีพี่เอ็มมีเพียวที่เข้ามาทำเหมือนกันหมด
เหมือนเป็น partner ให้มันเป็นกลุ่มก้อน
ใช่ เป็นกลุ่มก้อนมีช่องแต่ละช่อง
เออ
คือพี่ก๊อฟจะทำช่องเกี่ยวกับอะไรบ้างที่ที่จะทำที่เข้ามา
ก็ อ่าอย่างหลายคนที่ดูอยู่ก็รู้อยู่แล้วก็คือ
อ่า
จี จี Enjoy เอาจริงๆแล้วมันแยกย่อมาจากก๊อปแก๊ป
อ่า อ่ากอฟแก๊ปอ่า
ก็คือลูกชายก็คือจะเป็นไลฟ์สไตล์ทั่วไปอยากเล่นเกมอยากทำอะไรก็
อ่า อ่าใช่
ก็ทำ
ก็ทำก็ไปไปเรื่อยๆได้
เออไม่ได้แบบมีมีกำหนดมากมายแต่ว่าก็จะเน้นแมนยูเป็นหลัก
อ่า อ่าเน้นมุมแมนยูเนี่ย
แมนยูถึงมันจะกากก็เถอะ
ใช่ ใช่มันกาก
เล่นเองก่อน
มันไม่ถึงจะกากมันกาก
เออ
มันไม่ใช่ถึงจะกากมันกาก
ไหนไม่ เราไม่ต้องพูดเราบอกพอๆกัน
ผมเลเตอร์แม่ง
เราเราเราอยู่ด้วยกัน
ดูดูระดับเดียวกันแต่ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ก็นั่นแหละก็ได้มาทำช่องได้มาทำช่อง
ใช่
ที ดี Enjoy แล้วก็มีหลายๆช่องที่อยู่ในห้องก็ที่พี่เนทได้ได้ได้ถ่ายไปแล้วแหละก็มีช่องไอเพียวไอขี้เกียจทำคลิป
อืม ใช่
ที่จริงชื่อช่องมันไม่น่าชื่อช่อง
<laughs>
แซด บี ดี นะ ชื่อช่องสวัสดีครับวันนี้พบกับผมครับขี้เกียจทำคลิปเออ
เออดี
ผมว่าคืนนะช่องไอเพียวนะจริงๆนะแล้วก็มีช่องพีเอ็มทำช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เกม
เออ ได้ดีอยู่อ่ะ เออ เออ
เกมบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีช่องพี่ชาร์ปเกี่ยวกับข่าวใครที่มีข่าวดราม่าแกก็จะทำในช่องสไตล์ของโลกออนไลน์ก็ประมาณนี้อยากถามที่ที่ทุกคนถามว่าออกไปแล้วกลับมาทำไม
เออ ใช่ อืม
ใช่เหมือนตอนนั้นก็นี่แหละเรามีอะไรหลายอย่างที่เหมือนผูกพันกัน
ใช่
มันก็ขาดไปได้บางอย่างแต่พอมันขาดไปนานมันก็คิดถึงกันมันก็ต้องกลับมาทำคลิปเหมือนกันอยู่เหมือนคนมันมีเวรกรรมติดกัน
เออใช่
ไปไหนไปไหนไม่ได้
แต่เอาจริงอ่ะไม่ได้กลับมาอยู่ช่องนี้อย่างเดียวนะมันมีอีกอย่างนึงที่กลับมารู้ป่ะ
อ่า อ่าใช่ อ่า
ปาโลมาสีชมพู
อ๋อปาลูกไม้สีชมพูใช่ใช่ใช่
เฮ้ย ไปครบทีมแล้วนะปาโลมาสีชมพูอ่ะเออ
ใช่ครบทีมใช่แต่แต่ทีมนู้นเขาหายเพราะว่าพี่บอยก็
เอออุ้ยเสร็จบอกเลยยิ่งยิ่งไม่มีตัวเราเสร็จ
ไปไปไปทำอ่ะใช่ เสร็จเลยเสร็จเลยใช่
เสร็จยังไงก็เสร็จ
แต่ก็ประมาณนี้ทำคลิปให้ทุกคนได้รู้รายละเอียดเลยทุกอย่างที่ทำไมถึงได้ออกไปแล้วเข้ามาในตอนนั้นเพราะหลายคนอาจจะสงสัยมากในตอนนั้น
ใช่ มันมีแบบว่าพวกคอมเมนต์มาบอกว่า
อ่า
โอ้มึงแม่งไม่พอแดกอะดิมึงถึงกลับเข้ามามึงแม่งไม่ดังอะดิมึงถึงกลับเข้ามาเกาะเขาอะไรอย่างนี้บอกว่าไอ้พวกอย่างนี้นะเอาจริงๆแล้วก็คืออ่ะจริงๆไม่อยากให้ค่ากับคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะแต่ว่าขอตอบขอตอบไปเลยแบบว่าเฮ้ยแบบมันไม่เกี่ยวมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็นตรงนั้นเลย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าใช่ใช่แต่พูด อ่า ใช่ อ่า
ไม่ใช่ประเด็นตรงนั้นเลยคือเหมือนเราอยู่เป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้กันมากกว่าเรา
อ่าใช่มีหลายๆอย่างใช่ใช่
เราร่วมเล่นกันสนุกกันอะไรอย่างนี้กันมากก่ว่าอย่าไปคิดแบบนั้น
ใช ใช่
เออพยายามคิดบวกเยอะๆอย่าไปแบบว่าพยายามจะโจมตีอย่าไปบูลลี่เลยยิ่งสมัยเนี้ย
ใช่ อ่าใช่ มันมัน
คนหยุดได้แล้ว
ใช่คนหยุดใช่ใช่
ใช่คนหยุดได้แล้วเหมือนแบบเลสเตอร์ไอ้นายกากผมยังไม่เคยพูดเลยนะ
โอ้นั่นแหละ ใช่อย่างแมนยูกากอย่างเงี้ย
มันกากอะไรอย่างเงี้ยเออ
วันนั้นไปเจอผมไม่เตะบ้านใครก็เทศเสมอนี่ให้กรรมการไม่ให้ล้ำหน้าก็แพ้ผมอะกากอีกแล้ว
เสมอเสมอ ก็มันฟาว
เออมันมันไม่เป็นไรเลยประมาณนั้นใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปออกมาสนุกสนุกอย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่ก๊อฟ
เออ ครับ อืม อืม
ช่องไอ้เพียวช่องพี่เอ็มช่องไอ้อย่าผมขึ้นรายละเอียดช่องพี่ชาบขึ้นรายละเอียดอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม
ใช่
คลิปนี้นะง่ายๆ คนไลค์เกินสองหมื่น
อืม
ตัดผมไม่เพียวมากเลย
เฮ้ย
คนของมาเยอะแล้วมันไส้มันไส้เอาสักสามเส้น
ฮะ
สามเส้นสามเส้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโกนหัวตอนแรกผมจะโกนหัว
สามสามเส้นยาวเหรอ
สามเส้นยาวเลย
โอ้ย
จับแม่งตัดเลยเอาแม่งโหดเลยคือนี่มันนี่มันหน้ามึนมากเลยโอเคโอเคคลิปไปก่อนบ๊ายบาย